สวัสดีครับ อยู่กับเซลล์แชมป์โตโยต้าโคราช1988 นะครับ วันนี้จะพาไปดูกระบะนะครับ 4 ประตู Prerunner ตัวยกสูงนะครับ แต่ง GRS แบบนี้ คันนี้เป็นเกรดรุ่นตัวเริ่มต้นนะครับ เกียร์ธรรมดา 881,000 บาท สีขาวก็จะถูกลง 7,000 บาทนะครับ แต่งหน้าเป็น GRS เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ GRS แบบนี้อักษรแดงหล่อๆเลยนะครับ นี่ ข้างหน้าไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะครับ ไฟ ไดบีมาแล้วเรียบร้อย ไฟตัดหมอกมาแล้ว เพิ่มซุ้มล้อครับของ GRS นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นงานเทียบนะ หน้าเทียบซุ้มเทียบนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ เราก็จะเสริมด้วยตัวชุดโช้ค Profender นะครับ เป็น twin tube กระบอกเหลืองนะครับ เซ็ตยกสูงนะครับ คันนี้ก็จะยกอยู่ประมาณสัก 3 นิ้วได้นะครับ แล้วก็จะมี ชุดยกบวกกับปีกนกปรับองศานะครับ ล้อของคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นขอบ 20 นะครับ รัดด้วยตัวยางนะครับ Cross Leader ตัวนี้เลยนะครับ ยาง 33 นะสเปคล้อก็จะเป็น-44นะครับ เสมอซุ้มนะครับ ด้านข้างก็จะตกแต่งเก็บงานมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอักษรดำครอบกระจกมองข้างนะครับ สีดำมือเปิดสีดำสติกเกอร์ลายภูเขาแบบนี้นะครับ Rocket X เปลี่ยนบันไดข้างนะครับ เป็นแบบ TRD นะครับ บันไดข้างเหล็กสวยๆเลยนะ ส่วนสเปคล้อหลังนะครับ เหมือนกับด้านหน้านะครับ ไม่แตกต่างกัน ติด สติกเกอร์นะครับ มุมไฟท้ายเปลี่ยนมาให้เป็นแบบ Rocket นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เราก็เก็บงานอักษรดำเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเพจ GR Sport นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นมือเปิดตัวนี้นะครับ เป็นสีดำด้วยนะครับ เพราะว่าจากเดิมมาโรงงานเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะครับ เปลี่ยนให้เป็นสีดำจะได้เข้าเซตกันเนาะนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนภายในนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวจริงๆเดิมๆจะเป็นตัวเบาะผ้านะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง เดินด้ายด้วยสีแดงครับ เก็บงานเบาะได้ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเป็นเบาะผ้าเราก็ตกแต่งเป็นเบาะหนังแบบนี้ได้นะครับ นี่เลย นะครับ4ประตูตัวเริ่มต้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเนรมิตออปชั่นตกแต่งเป็นแบบหน้าตาเป็น GR Sport แบบนี้ได้นะครับ ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ เลือกช่องทางที่สะดวกติดต่อนะครับ เดี๋ยวแชมป์เนรมิตจัดให้ครับ ขอบคุณครับ